สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม อยู่กับช่องล็อกกี้นี่สายจวดครับผม นี่ก็ห้าโมงเย็นครับ อ่า น่าจะปิด ปิดเที่ยวนี้นะครับ ผมไม่รู้จะได้ออกไปหรือเปล่าเที่ยวนี้ เพราะว่าเจ้าของเขาบอกเอาสี่เที่ยวสุดท้าย ตอนนี้รถไปแล้วสามครับ เหลืออันนี้คันหนึ่งนะครับ ดอกยางก็จะหมดแล้ว ยางหน้าข้างนี้ก็ฉีกครับนู่นนะแผลเวอะหวะเลยข้างใน แต่ก็ยังดีครับ ไม่เข้าถึงเนื้อในเท่าไหร่ อินดี้เรา รถรอครับ รถรอรอ รถรอรอ เอ้ยไป แต่เราก็จะเดินไปถามแมคโครครับว่ามีที่ไหนลงอีก นอกจากตรงนั้นแล้วนะครับ ลงสาย ลงสายล่ะพอแล้วแม่ว่าเพิ่นเอาอีกสี่เที่ยวกับครบเรานั่นไอ้โม่แล้วก็รถเจ้าแล้วก็รถบักออยรถบักจอด
ก็คือว่าเหลือสิบ
พอเด้เพิ่นว่าสี่เที่ยวทั้งเทิงทั้งล่างเต็มหมดแล้วเด้
เห็นไหมล่ะ
อืม
ใส่หลายปวดว่า
<laughs> เทิงแจกเทิงแถมเนาะอืม
โปรโมชั่นพิเศษ
อืมถามแม่แล้วเบิ่งดูมีหม่องใดอีกบ่อืมนี่ครับหลอกหน้ามากครับหลอกมาได้หลายเติบครับนี่ใกล้สิอ่าแล้วแล้วครับใกล้สิแล้วแล้วอีกประมาณสามมือครับถ้ามีหม่องเอาเอาดินลงนี่แล้วเลยสามมือครับรับรอง
ทำการดีมากเลย
อืม
เอาไปอีกคนว่าข้างกัน
ข้างกันจักรถล่ะ
โอ้แม่เราสิบอกหรอก
เจ้เอามีหมองลงครับผมข้างกันว่าท่านเอาครับไปเดี๋ยวเราถอยรถมาใส่ดินครับต้องถามกันครับไม่ถามไม่ได้นะครับเพราะว่าแปลงที่ไปเทนี่มันเต็มแล้วครับต้องรออีกแปลงเดี๋ยวถอยไปใส่ดินกันครับนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นครับ หลบฝุ่นก่อนหลบฝุ่นหลบฝุ่น โอ้ ภาพนี้สวยงามจัง พี่น้อง สวยครับภาพนี้สวยครับ สายพานหย่อนแล้วแมคโครนี่จี๊ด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 เลยสายพาน ทำงานดีเลยรถคันนี้ บรรยากาศยามเย็นครับผม ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับจนกว่าเขาจะตัดครับ จนกว่าจะโดนสั่งตัดเที่ยวนะ เราก็ค่อยหยุดวิ่งเดี๋ยวจะพาไปดูที่เทด้วยครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนที่เทใหม่แล้ววิ่งลัดสวนยางไป อ่ะเดี๋ยวเราจะไป ที่เทกันเลยครับเชิญแล้ว ฝุ่นเยอะมากครับ โอ้ โอ้ เอา ดูชมภาพบรรยากาศสดๆกันเลย <laughs> ไม่มีสต็อป ไปแล้ว ตอนนี้นี่ฝุ่นกระจายเลยครับ ฝุ่นตะลุ่มตุ้มต่ำ โอ้ ตอนเช้าตอนเย็นนี่ถ้าวันไหนไม่ได้เป่ากองตอนเย็นก็เป็นเช้าครับแต่ว่าช่วงนี้นี่มีแต่เป่าเช้าอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าตอนเย็นนี่กว่าจะกลับถึงบ้านก็มืดตื้อๆนะ นี่ก็ ถอดกองออกมาทีนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องเป่าให้ยากครับแค่เคาะนี่ได้เป็นถ้วยอะดินอะ ฝุ่นครับทางมันเป็นผงเป็นทรายหมดแล้ว เป็นละอองหมดแล้วครับ ดูทางตอนนี้ <laughs> เป็นร่องลึกเลยครับร่องทรายนะไม่ใช่ร่อง หลุมร่องบ่ออะไรนะเป็นร่องทรายครับ ดินมันฟูขึ้นมา มันต้องเอาดินเหนียวมาปลูมาปูโอ้ยหันลิ้นเฉยเลย เอาดินเหนียวมาปูนะ <laughs> ปูเพื่อ มันจะได้แน่นนะ ที่นาตรงนี้ไม่มีลูกรังครับ พอลอกเอาหน้าดินมาปูมันก็เลยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะฟูขึ้นมาครับ ฟูฟูฟูแล้วเวลารถวิ่งล้อมันก็จะจิกลงไปเรื่อยเจาะลงไปเรื่อยนะครับ ดูรากไม้ยังฟูขึ้นมาหมดแล้วครับ เจอรถย่ำนะ อันนี้ก็วิ่งลัดเลาะสวนยางไปก็ ไม่ถึงกิโลนะครับ ถึงที่เทเลย นะ ไม่รู้ตัวอะไรเป็นตัวอะไรบ้างวันนี้ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่า อ่าแต่ต้องเขียนชื่อไว้ด้วยครับของแต่ละที่นะไม่งั้นหลง นะครับต้องจดไว้ด้วยเขียนว่าเทเจ้านี้กี่เที่ยวกี่เที่ยวกี่เที่ยวนะ ต้องจดไว้ด้วยเพราะว่าแต่ละที่แต่ละจุดค่าเที่ยวไม่เท่ากันด้วยครับ เที่ยวละสามร้อยก็มี เที่ยวละสามร้อยห้าสิบก็มีนะครับวันนี้ก็ไปเที่ยวละสามร้อยห้าสิบสองเที่ยวนะครับ แล้วก็เที่ยวละ สามร้อยอีกหนึ่งเที่ยวนะครับ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งดิสามเลย สามเที่ยวครับ แล้วก็มาวิ่งงานเที่ยวร้อยสี่สิบบาทนะครับ อันนี้รถหนุ่มอำพล รถรถโซเฟอร์แมคโครครับอันนี้รถเจ้าของแมคโคร <laughs> รถลูกชายป๋าจ่อย ขายหมด รถดีๆสวยๆขายหมดไปซื้อ เอ็น พี อาร์ มาขับชอบชอบแบบนี้ นะครับความชอบของแต่ละคน นะ เอ็น พี อาร์ คันนี้นี่ขุมกำลังเต็มที่เลย วางโบนะครับวางเครื่องใหม่วางโบแล้วก็ ชุดเบรกนี่เป็นจิฟฟี่ครับคันนี้ ซื้อมาคุ้มมากเลยราคาสามแสน นี่ครับก็จะวิ่งลัดเลาะสวนยางไปอย่างนี้แหละนี่ ไปตามแนวป่ายางนี่แหละครับ นี่ก็มีบ้านหลังเดียวโดดๆเลยอยู่ที่นี่ในสวนยางนี่ ไปไปกันเร็วมากกลับมาแล้ว <laughs> เพิ่งออกจากบ่อเมื่อกี้เองกลับมากันแล้วครับเพราะว่ามันระยะทางวิ่งมันสะดวกครับ มันไม่ต้องไปสร้างความรำคาญให้ใครเนาะ ไม่ได้ไปรบกวนชาวบ้านด้วยครับ นี่ วิ่งเลาะสวนยางมาอย่างนี้ครับนี่ ก็เลาะออกมาตามโคกนี่ครับโคก น่าจะเก็บเห็ดมา แล้วก็มา สวนยางอย่างเงี้ยครับแถวนี้ปลูกยางพาราเยอะครับ บรรยากาศนี่ทำให้นึกถึงที่บ้านกรวดเลย นะ ทำให้นึกถึงบรรยากาศวิ่งงานที่บ้านกรวด ที่บุรีรัมย์เลยนะเนี่ยสวนยางเยอะๆอย่างนี้ แต่ก็มีอยู่แค่เป็นบางพื้นที่นะครับเป็นโซนๆไปนะครับที่ ที่ มีสวนยางครับ ก็มีอยู่อำเภอเดชอุดม กับอำเภอ สิรินธรนะครับที่ปลูกยางพารานอกนั้นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ ปะปลายนะ ถ้าเป็นฝั่งอำเภอเดชอุดมไปทางน้ำยืนน้ำขุนหรือหรือนี่ก็ฝั่งอุบลฝั่งเนี้ยครับจะมีสวนยางพาราหมดเลย ครับถึงที่เทแล้วครับนี่ เลยโค้งนี้ไปก็ มีบ้านอยู่สามสี่หลังตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น โรงน้ำแข็งครับเขาสร้างโรงน้ำแข็ง เจริญครับแถวนี้ เป็น มันก็ฝั่งขวามือนี่เป็นของเป็นที่หลวงนะครับเป็นที่หลวง ที่หลวง ของอ่านิคมสร้างตนเอง ไหนนอตรงไหนนอ ชุบชุบ แม่แกให้เทไหนนี่ อ๋อเอาตูดเข้าครับ มาดูกันว่าผมจะรอด ผมจะรอดอ่าไปรอดจากพื้นทรายตรงนี้ไหมตรงนี้เป็นทรายหมดเลยนะครับ จะกระเด้าไหมเนี่ยกระดึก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 ไหม อ่าแกยก <laughs>
ไม่อีนั่นมันนั่งงกเดียว
อ๋อครับครับ
เดินเดินไม่แล้วก็ตกไปอยู่ของข้างใหญ่ที่พูดพูดกันนะกัน
โอ้ฝากไปผุนแม่นบ่
แล้วก็นางอยู่
เขาออกไปนี่กับไปเฮือนหลังนั้นเลยเนาะออกถนนดำมาเนาะ ครับครับ
ไปอยู่ข้างใหญ่เลย
ครับ ตัวอันเดียวกันยี่บ่นี่
ก็นี่ค่ะ
อัน
ก็มีคนข้างนั้นเดียวกัน
อันเดียวกันแม่นบ่
นะ เพราะว่าธนาคารแล้วมันเฮ็ดนะ
บ่อันตัว
หัวบริษัท
บ่ได้เสียกันบ่
ว่าขีดไว้ขีดไว้
โอ้คิดไว้อ๋อเพิ่นซื้อไว้อีหยังเหรอแม่
ไม่มา
เออ
พ่อแม่ เขาคือยังวะ มองมองพ่อพ่อมาสั่น
เดินไส้บางสิก็ได้เนาะ
เออเดินเดินไฟหูจักอยู่แต่มาคุ้มแน่หูจักอยู่
ครับผม
ทางเขาเขาก็หูจักละ
ครับผม <laughs> ผมมันมันมาลายยายากโคตรมือนี่ยัก <laughs> อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม